ร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม
นี่คู่ปวดหัวนะ
รายวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่พัทยาครับ
อ๋ออยู่ที่พัทยา แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาครับที่นั่น
มีเยอะครับมีซุปเปอร์บอล
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ20ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
น่า170ครับ
นี่เจอกับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
เพชรกาฬสินธุ์นะ
ปล่อย
คู่แรกตัวปวดหัว
57ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรกาฬสินธุ์เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อไฟต์แรกเลย แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เขาเป็นมวยหมัดครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็วางเกมมาสู้อย่างเดียว
ก็คือเต็มที่แน่นอน
ครับ
เราต่อยไว้ไฟต์สุดท้ายนี่ เมื่อ วันที่ไหนจำได้ปะ
ไม่ได้ครับนานต่อยมวยรอบครับ
อ๋อมวยรอบแต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ แล้ววันนั้นเราต่อยเวทเท่าไหร่
วันนั้นต่อยเวท115ครับ
แล้ววันนี้
117
อ๋อก็ไม่มีปัญหาเนาะมันขึ้นมาก็คือเราหยุดไปหมดกี่เดือนเนี่ย
หลายเดือนครับ5-6 เดือน
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนศรีสะเกษครับ
เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
30 กว่าไฟต์ครับ
นี่เป็นคู่ปวดหัวนะ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ร้อยปอนด์
ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับผมต่อยเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ
โอเค